แล้วทำไมน้องขิมทำคุณแม่ทำไม
ก็ เก็บโมโหคุณแม่
ทำคุณแม่ไม่ได้ ตีคุณแม่ไม่ได้ เข้าใจไหม
เข้าใจ
ขอโทษคุณแม่หรือยัง
ขอโทษค่ะคุณแม่
จะทำอีกไหม
ไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ตีคุณแม่คุณแม่เจ็บนะ
นี่น้องเข็มเจ็บ หัวใจน้องเข็มก็ขาดอ่ะ
เป็นอะไรหัวใจจะขาด
คุณแม่พูดดังๆนี่หัวใจก็ขาด
คุณแม่พูดเสียงดัง แล้วหัวใจจะขาด
ใช่
แล้วคุณแม่ต้องทำยังไง
ดีกัน
เราดีกัน
รักกัน
รักกันแล้วหัวใจจะไม่ขาดใช่ไหม
ใช่